วะเนี่ยเกียร์ก็ไม่ค่อยดีเครื่องก็สะดุดไปซ่อมที่ไหนก็มีใครรับร้านอะไรก็หายาก โอ้เดี๋ยวลองถามร้านรุ่งเรืองอะไหล่ดีกว่า เฮียอยู่พอดีเลยจอดก่อนไม่ไหวแล้วรถจะพังแหล่ไม่พังแหล่เนี่ยโอ้ยเกียร์เข้ายาก เฮียครับ ช่วยดูรถผมให้หน่อยครับ ไม่รู้เป็นไรเนี่ย เครื่องก็สะดุด เกียร์ก็เข้ายากเหลือเกินรถผมเกือบจะยี่สิบปีแล้วร้านไหนก็ไม่รับเลย ช่วยดูให้ผมหน่อยผมไม่รู้จะ
สวัสดีครับรถเป็นไรเหรอครับ อ๋อรถมีปัญหารถเวฟร้อยเอสนี้ รุ่นเก่าๆคงจะมีอะไรเยอะอยู่ครับอะไรทุกที่ร้านมี ทุกอย่างครับของเวฟร้อยเอส รถคงสะดุดคงจะเป็นเกี่ยวกับหัวเทียนดูสักพักดูเดี๋ยวช่างบริการให้
ครับ
รอนั่งเล่นก่อน
ครับขอบคุณเฮียมาก
ครับ ครับครับ
โอ้เฮียเฮียเก๋าจริงเลย เฮียซ่อมรถมากี่ปีครับเนี่ย
สี่ห้าเดือนเอง แต่มีประสบการณ์มาตั้งแต่เด็กแล้ว ครับ
ยอด
ก็เลยรู้เรื่องว่ารถมันจะมีอาการแบบไหน มันก็ไม่ได้จะมีอะไรมาก
งั้น Honda Wave ร้อยมรดกพ่อผมนี่ก็ หายห่วงแล้วครับร้านรุ่งเรืองอะไหล่ศรีสะเกษเนี่ยเก่งจริงเลยเนี่ยมีอะไหล่สามารถซ่อมรถเป็นยี่สิบปีได้คราวนี้เวฟร้อยก็หายห่วงแล้วไปกลับบ้านไปบอกพ่อดีกว่า